มิดแล้วเนี่ย
แสงมันสะท้อนมันเลยไม่เห็นว่ะ อันนี้มือนะครับ
เกรียนว่ะ โชว์ความอับอายเขาดู
น้องก็ต้องหัดพิมพ์ดีดแล้วครับน้อง
บ้าทำลายคีย์บอร์ด
อันนี้ถ้าไม่มีพื้นฐานพิมพ์ดีดมาทำไม่ได้นะครับ
ไม่เคยใช้พื้นที่
แล้วดูลูกศรนะครับ สุดยอดมากเลย
ลงทีคนประนามทั้งเซิร์ฟอ่ะ
เป็นเป็นพวกลัทธิลัทธิข้างดีดอัพนะครับ ย้อนกลับมาดูที่มืออีกทีหนึ่ง น้องเคยเป็นแคชเชียร์มาก่อนแล้ว อย่ามาเขินมิด
เขินแล้วนะมิดเร็วเลย
อันนี้เราจะให้ดูมือกับลูกศรไปพร้อมๆกัน
เจ็ดเคมิดด้วยอ่ะ
มิดส่งท้ายนะ
น่าเกลียด